องค์ประกอบเบอร์ครับสำคัญกว่าเลขคู่ที่ดีหรือเปล่า ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องชมคลิปนี้นะครับ หลายๆคนนะครับชอบมาถามหมอดูหรือถามผมว่าฉันใช้เลขอะไรดีนะครับเช่นคุณคิดว่าคุณใช้ 24 ใช้ 36 แล้วดี ใช่เราตอบว่าดีได้ แต่จบแค่นั้นไหมไม่จริงนะครับ เพราะว่าการวางตำแหน่งสำคัญมาก หากคุณมีเลขที่คุณต้องการทั้งหมดเลย แต่สมมติเลขหาเงินเช่น 24 ของคุณเนี่ยไปอยู่ท้ายสุดกับอาจจะแปลในนัยยะที่ว่าคนนี้มีจิตใจที่อ่อนไหวอ่อนโยนก็ได้ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหาเงินเสียทีเดียว เกิดขึ้นหน้าเอา 55 ไปปิดอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะไปเหมาะกับคนที่ทำอาชีพเป็นที่ปรึกษาให้ความรู้ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นอาชีพเซลล์ที่ต้องซิกแซกหน่อย ต้องพูดจาหวานล้อม ต้องใช้เสน่ห์ การที่คุณมีเลขเสน่ห์ 24 ที่คุณต้องมีอ่ะ มีก็จริงแต่ไปอยู่ปิดท้าย อาจจะมี 36 อีกสักเบอร์ อีกสักตัวเลขหนึ่งใส่เข้าไปอีก มีเสน่ห์พิเศษถึง 2 คู่ แต่ปรากฏคุณเอาตำแหน่ง 559 ขึ้นมาปิดหน้าอย่างเงี้ยครับ มันก็จะบ่งบอกได้ว่าอาชีพเซลล์ของคุณนั้นอาจจะไม่ราบรื่นเสียทีเดียว ถ้าเกิดคุณจะขายของในอาชีพเซลล์ที่ดีได้คุณอาจจะต้องขายคนที่มีอายุ คนที่สูงอายุ หรือคนที่เป็นลูกค้าที่ต้องการ detail เยอะๆ ต้องพูดมากๆ คุณถึงจะขายได้ก็ได้ แต่ในปัจจัยของการเป็นเซลล์เราต้องการขายได้เยอะ คนรัก คนเรียก คนนึกถึงถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเน้นไปที่คู่ตัวเลขเพียงอย่างเดียว ก็มักจะเกิดปัญหาครับ เพราะว่าตำแหน่งวางนั้นสเปะสปะ บางทีนะครับผมอาจจะไม่ต้องใช้เสน่ห์ตัวพิเศษแบบ 2436 หรืออาจจะมีแค่ 62 66 ก็ได้ครับ แต่มันวางขึ้นหน้า รับรองว่าคนนั้นจะเป็นเซลล์ที่ขายของลื่นคนเมตตา มีแต่คนรักครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าการวางตำแหน่งสำคัญกว่าคู่ตัวเลขไหม จะบอกได้ว่ามันแล้วแต่กรณี แต่ถือว่าถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนเบอร์ทั้งทีดูแค่คู่ตัวเลขไม่ได้ คุณต้องดูทั้งตำแหน่งการวางและความเหมาะสมของท่าน และที่สำคัญต้องดูทั้ง 7 ตัวครับ ถ้าคุณอยากรู้ความหมายเบอร์ของคุณนั้นสามารถทัก inbox เข้ามาปรึกษากันได้ครับ ฟรีครับ